สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่8เนี่ยปี 63 ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิวสินค้าก่อนจัดส่งให้ได้ชมครับผม นี่ฮะที่อยู่ข้างหน้าท่านนี้เป็นรายละเอียดสินค้า ที่ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์สิได้จัดส่งในรอบเสาร์วันจันทร์ครับผม สำหรับลูกค้าที่สั่ง สินค้ามากับค่ายเซียนคลื่นในช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ นี่ครับผมทางค่ายเซียนคลื่นสิได้จัดส่งในรอบเสาร์วันจันทร์ สินค้าก็สิถึงประมาณวันอังคารวันพุธวันพฤหัสครับผม นี่ฮะรายละเอียดอยู่ข้างหน้าก็เป็นบริการจัดเก็บปลายทางทุกท่านครับผมเพื่อความสะดวกความสบายใจของลูกค้า ทางค่ายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์กับบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD รอชำระเงินอยู่หน้าบ้านได้ครับผมครับก็รอรับครับผมกับเป็นรายละเอียดสั้นๆ ก็ขอฝากไว้สักนี้ครับ สวัสดีครับ เอาเมื่อกี้ลืมครับผม เดี๋ยว ลืมถ่ายรายละเอียด ความชัดเจนของเนื้องาน ครับผมมาชมกันต่ออีกนิดนึงครับผม ชมรายละเอียดเนื้องาน ความชัดเจนไกลๆครับผมนี่ครับ เบิ่งกันไปที่ ละจุดที่ละกล้องครับผมนี่ครับรายละเอียดเนื้องานความชัดเจนก็ตามภาพข้างหน้าเลยครับผม เมื่อกี้ก็ลืมท้ายครับ เดี๋ยวมา ชมกัน ทุกกล้องครับผม สินค้าก็มีเปิดขาย แบบแยกชิ้นหรือแบบชุดครับผมขาดเหลือสินค้าแบบใดก็ ทักเข้ามาได้ครับผม นะฮะบ่ว่าจะเป็นคลื่นแขวนหรือขาดหุ่นยางนกกวัก ขาด memory ลำโพงครับผม ทักเข้ามาได้ครับผมเป็น นี่ฮะบริการขายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์มีทุกแบบครับผมมีเปิดขายแยกชิ้นแบบครบชุด อยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าครับผมสนใจแบบใดชอบแบบใดก็ ทักเข้ามาได้ครับผม นี่ครับเป็นรายละเอียดก่อนจัดส่งครับผม เหนืองานความชัดเจนก็ตามที่ขายเซียนคลื่นเมืองสุรินทร์ได้ไทยให้เบิ่งครับผมขอฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ